สวัสดีครับ อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ เขื่อนลำปาวอยู่ที่ใต้สะพาน เทพสุดานะครับ อ๋อนู่นสะพานครับสะพานเทพสุดานะวิ่งตรงนั้นนะครับ วิ่งข้ามเขื่อนนะครับ เขื่อนลำปาว นะครับ เขื่อนลำปาวมาดูไดโนเสาร์ นะครับ เขากำลังปรับปรุงนะครับ ดูไดโนเสาร์ นะครับ กุ้งไหว้พระขอพร ไดโนเสาร์ริมเขื่อน สะพานเทพสุดาข้ามเขื่อนลำปาวนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ริมเขื่อนก็จะมีแพอาหารนะครับ แพอาหารนี่เต็มนะครับโซนนี้นะครับ แพอาหารขาย อาหารเครื่องดื่มนะครับ เต็มเลยนะครับ อาหารพวกปลาสดๆนะครับ ตกปลาก็มีนะครับ ตกปลา สะพานเทพสุดานะครับเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อนครับ นะครับ โอเคนะครับ